ดีใจอยู่คุณย่าคุณหลานไปขึ้นเวทีได้มาไล่น่ะนะ
ดีอยู่ ดีใจแห้ง
ว้าว
จุ๊บนะเมื่อคืนน่ะ
แม่แพ้วให้มาไล่สองพันขอบคุณแม่แพรวก่อน
ขอบคุณแม่แพรว
ยกมือขึ้นที่สวยไหว้แม่แพรวก่อน หันไปหากล้องค่ะ ขอบคุณแม่แพรวนะคะ
แพรวมากมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องมาร์กี้ ชาแนล
ลาลงลาลงโอ๊ยจะลงเลย
เนี่ย ลาลงลาลง
อันนี้หนูได้อะไรคะ
ตึ๊ดตึ๊ด
วันนี้หนูได้มาในออนไลน์มาจากไปขึ้นไลฟ์สดแม่แพรวนะคะ ในตากไลฟ์นะคะ หนูก็เลยเอาตังค์ไปซื้อกุ้งไปให้แม่แม่ป้าป้าชิมนะคะ ไปลูกไปหนูเก่งจังเลยค่ะ หนูต้องขอบคุณแม่แพรวด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แพรวที่ให้โอกาสหนูได้ขึ้น ไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ ถือเองได้พี่น้อง ถือเองถือเอง
มันเบิดเลยคือพ่อกินหน่อย
ป้าด
เออใหญ่สูงใหญ่ดีนะ
มา
นั่นแหละ
เอากินอีกว่ะ
กินน้ำกันอะไรบ้างกันพ่อ
กินอีกว่ะ
ให้มูกิน
มาพี่
แล้วเนี่ย
ตัวใหญ่แท้กุ้งกล้ามไว้ล่ะ
อันนี้มันเป็นฝามันมั้ง
เสียบอยู่บ่
กล้ามมาลูกอีหลาบ่ซื้อมานี่นะ
จ้า
กินได้หรอป่ะนี่
ได้ได้
กินได้
กินเลยกินเลยเห็นปะ
อีหลาบ่ซื้อมา
บอกบอกคุณยายหน่อยหนูได้มาลัยออนไลน์ไงคะเมื่อคืน
ซื้อกุ้งซูมูกิน
หนูเริ่มมาจาก
ได้ไลฟ์บ่มาได้อะไรไง
เต้น
ไอ้เต้นได้อะไรเมื่อคืนเด็กกันนะเด็กกันนะ
ลุกขึ้น
เด็กกันนะเด็กกันนะ
ได้แค่บาทเนี่ยช่วยเฮ็ดแบบไรเฮ็ดให้เบิ่งไงเอาเอาเฮ็ด
เต้นได้เต้นได้เมื่อคืน
นั่น
นี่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 
บ่แม่นดอกเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจังซั่นเด้อเฮ็ดจังซี่ซั่นดอก
เมื่อคืนมันเพศศาสตร์เด้อล่ะ
เฮ็ดหลายหลายเต้นบ่เป็นบ่ลูก
เต้นฝานุกกับใช่แบบนี้
เฮ็ดบ่เป็นบ่ลูก อันเมียน้อยก็เมียหลวงนะที่เฮ็ดเป็น
เออเฮ็ดไป
เธอหูแล้วเฮ็ดได้ก่อน
บัดห้าบัดเข้าหลังเฮ็ดใส่เขากับเป็น
มันหลองแข่ง
อืมแซ่บปะ ดีใจอยู่คุณย่าคุณหลานไปขึ้นเวทีได้มาไล่น่ะนะ
ดีอยู่ ดีใจแห้ง จุ๊บนะเมื่อคืนน่ะ
แม่แพ้วให้มาไล่สองพันขอบคุณแม่แพรวก่อน
ขอบคุณแม่แพรว
ยกมือขึ้นที่สวยไหว้แม่แพรวก่อน หันไปหากล้องค่ะ ขอบคุณแม่แพรวนะคะ ที่ให้มาลัยออนไลน์หนูแล้วก็ให้โอกาสหนูได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีนะคะ พูดก่อนพูดก่อน ขอบคุณแม่แพรว
ลืมแล้ว ลืม
ที่ให้มาลัยออนไลน์หนู
มันจะหลายหัว
ยังที่ด่านหัวกลุ่มไม่หลายอยู่เดียว
นั่งมักนั่งมัก
ใช่ปะ
ไม่ขึ้นฤดูด้วยสิได้กินฤดู
ขึ้นสุดรอบ
บอกย้ำไปขึ้นนะ
แอบไปขึ้นที่ละ
เขาให้แอมขึ้น
เรื่องมันไปกินอยู่ที่อร่อยมากเลย
เอาไปล่ำ
ใหญ่ได้ป่ะ
เอาไปล่ำเนาะ
ล่ำมันคือกับปูใหญ่เด้อ
บอดีค่ะกินเลย
พอดีพอดีสุกแล้ว
บออันมันเป็นน้ำมันมันบ่เป็นอย่างกินได้เออก็ให้แม่ตำให้แม่ตำเนี่ยมันว่าจะไปกินอยู่จนตัว
อ้าวมันจะรีบด้วย
แซ่บ
มันดีวะ
ไง
กุ้งแบบมัน
กินซ้องตัวก็ยิ้ม
เขายังหาหัวใจไปนุ่มพิมพ์บ่
เราไปตัวเดียวเราไปใส่แล้วตัดหยา
ตั้งใหม่พญายว่าเราหน้าโลกอ้ออันหน้าโลกมาหรอ
อันนี้ว่ามีแล้วไปแล้วแล้วแต่พวกอันนี้
อะไรแล้วอ่ะ
ถ้าเหลืออย่างแล้วบออย่างเขาเสียยิงอยู่เดียวเสียยิงแล้วสีไม่เห็นลูกเรา
เอ้าก็จงไว้นั่นแหละ
จะไหวเขา
ฟันลง
โอ้ไหวแล้วขึ้นที่ไหน
คือไม่ดิ
ซื้อมาให้เด้
ซื้อมาให้พญายบ้านลงบ่
พออุ้มมากินบ่ลูก
นอนไม่ซีเรีย
เนี่ยเนี่ย
ไม่ยังใส่
นอนใช่ละ
มาตื่น
อร่อยไหมอันนี้คุณอร่อยไหมคะ
เพราะว่าเขาก็กินไม่ได้เสียหนังเสีย
โอ้พี่เขียวกับยายเสียบมันกินกับแซ่บแซ่บอร่อยมากค่ะ
มันมันหยาบหรอก
แม่ก็จะบ่หยาบ
มันหวานมันอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวละ
น้ำ
แต่เล็กหน่อยบ่บ่มีที่แถวพี่น้องกินของเขาก็ว่ากินตากับก้มจังไง
เออ
ไปก้มก้ม
ได้มาก
จมกูได้ว่าไม่เขียวนะมากินแล้วเอาไอ้แม่ก็จงไว้แล้วก็ห้องไอ้มาต้ม
เขาก็ต้มเบิด
โอ้จงอายุค่ะอยากจะพอมาได้กินเนาะ
ไม่กินรสเดียวแล้วไม่ก็อิ่มแล้วตุ่มง่ายมาเริ่มเป็น
กินก่อน
เป็นไงเนาะคือสีลอยดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เนาะ
อย่างเงี้ย
หลายๆกว่าเก่าเด้อขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดหลายกว่าเก่าเด้อ
โอ้บ่ฟุกไปปิ้งบ่ฟุก
ไปปิงก็สู้เลย
นี่มอนเนี่ยเสียนะคืนวันนาให้ได้แล้วแล้วก็เกาขอบคุณค่ะที่หลังยกมือคืนขอบคุณค่ะ
โอ้ตายตายตาย
ก่อนเป็นเกินเนาะ
โอ้ยผมมึงเสียการเสียวะใส่เกียร์ยินจกถุงโจกเนี่ย
ผู้บ่าวผู้บ่าวไง
มักซาอะไรก่อนมักซาอะไรก่อน
อันตัวเล็ก
โอ้ยของแมนอะไรแม่
ไปเก่งไก่เท้าตัวแรกกันละมันเพื่อจะเอามาหน่ายหลายมันจะเสียจะได้เงียไปเงียไปจะมาสิไปต่ำพยาบาลเฮ้ยแม่ว่าอย่าบอกมาอย่าบอกมาเจ็บมือสิแกอยู่อยากจะสู้เหยียดตัวเล็กจะได้จะไปยืนข้างนั่นคือไปยืนข้างบ่มีเหยียดตัวเล็กจะกาเต็ม
ได้มาอยู่ตัว
เบิ่งส่งผมมาที่หลังเขาว่าเขารอบ่ถามมาเจ้ารอบ่พอลารอบ่เขาว่า
รอ
อันนี้เนื้อ
นี่ลุยไม่อยู่เยอะๆ
แม่ปองให้นี่ร้านนี่นะ
โอ้ยเส้นสัญญา
เอออ๋อใช่ใช่
เนี่ย
แม่ปองให้เออเออแม่ปอง
เส้นนั้นสัญญาณนี่ลุยละ
ขี้ขี้
โอ้จางบาน
ขี้นั่นแหละเออ
เย้
นั่นแหละ
ป้าป๋าอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ไหนป้า
แก้เนี่ย
โอ้ยก็รอให้อย่างมือ
แม่เจ๊แกให้เจ๊ดู
แพ้มาเบิ่ง
ยังเขามาหา
มองผม
พ่อพ่อเพิ่งส่งผมลาเทบ่
ให้พ่อ
แม่แกให้
ห่วยคือเสียคือเสียกลางเท่านั้นลารอบ่โอ้ยไม่ใช่แล้ว
รอคักเลย
บ่ได้แล้วเคยกันนี่
ได้ไข่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายป้าสิได้ร้านไข่ติบัวเอาลูก
จกถุงจุย
นี่เห็นคนเบิ่งตัวท้ายมากเหรอได้เนาะ
น้อง
ยังแม่
เขากินเนี่ย
บักไล่อยู่นี่แม่
ยุคสองแรกหรือสองสอง
อยู่ในถุงนะแม่อยู่ในแฟ้มอยู่ในถุงนี่ว่าให้ถุงเฮ้ยเห็นไรอยู่ที่ไหนนะแม่
น้องนี่บ่
อะไรนะ
นี่บ่พี่น้องกินได้สวย
กินได้เสย
กินได้เสย
เพชรบ่ละเพชรบ่ละเมื่อกี้ฮะ
กูเบาได้หรอ
บ้าวกี่
บังส่งผม
ตากี้บ่แพ้
ใส่บังผมส่งผมพี่น้องบังโอ้เสียกลางเห็นเนาะมักสาวว่ะมักสาวว่ะมักสาวโอ้ยพี่จีวางสั่นมา
บ้าวกี่
พี่นนท์ไม่ชอบเราลูกพี่นนท์
เอากินแล้ว
เอาทีมแล้ว
เอาให้พี่พลอยแล้ว
ฮะไอ้ไอ้ไปแล้ว
พี่พ่อถึงเต็มรวมเขาขึ้นนี่คือยาที่ไหน
หลังหยอดกินแล้วนะจอนะ
มานั่งพูดไป
อ่ะลาพี่น้องกันเร็วสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะไร
น้องน้องกี้
Channel
น้องมากี้ไม่ต้องไปแล้ว
อ่าโอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่หลัง
สวัสดีครับบ่
ไปครับ
โอ้
ครับสวัสดีค่ะไม่
เออ
ทานังไหม